ร้านแม่มวลไก่หมุนสูตรสมุนไพร โอ้โห รสชาติไม่ธรรมดานะครับ ยืนยงคงกระพันมานานคู่ปักธงชัย มาเนิ่นนานหลายปีดีดักมาแล้วนะครับ เออสามศูนย์สี่ถนนสายนี้มีแต่ของกินอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีที่ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆ ไก่หมุนตัวใหญ่ย่างไฟหอมกรุ่นกำลังดีมีหลายขนาดให้เลือกซื้อเลือกหาสนนราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตามขนาด แต่ถ้าจะฟาดเป็ดกาบย่างเกลือก็อร่อยเหลือเพียงตัวละ สามร้อย บาท หรือจะรับคอเป็ดย่างก็ชิ้นละ ยี่สิบ บาท ตูดเป็ดก็เด็ดไม่เบาเพียงไม้ละ สิบ บาท อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงาม มาร้านแม่มวลไก่หมุนยามนี้ มีเป็ดหัวยักษ์หัวใหญ่ ให้บริการรับรองทุกท่านจะติดใจจนลืมไม่ลงเลยทีเดียว
Okay. Yeah.